เราก็จะเจอเหตุการณ์ต่างๆมากมายนะคะ ที่ทำให้เราหัวเราะได้ทำให้เรามีความสุขทำให้เรา มีความทุกข์นะคะทำให้เรา เสียใจร้องไห้นะคะ ทุกๆเหตุการณ์เนี่ยที่มันเข้ามาหาเราเนี่ยมีคำหนึ่งที่จะทำให้เหตุการณ์เหล่านี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ยอดเยี่ยม นั่นคือคำว่าขอบคุณ ให้คุณขอบคุณนะคะ ทุกๆเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นเหตุการณ์ที่ดี โอ้มันยอดเยี่ยมเลย ขอบคุณนะที่เกิดมาเพื่อเรา หรือเหตุการณ์นั้นจะเป็นเหตุการณ์ที่เราก็ไม่ได้อยากให้เกิดนะคะ แต่มันเกิดขึ้นกับเรา และเรารู้สึกเศร้าเนี่ยหญิงทำมาตลอดก็คือขอบคุณ พอทุกครั้งที่คุณขอบคุณเนี่ยว่ามันทำให้คุณรู้สึกดีนะตอนนั้นเลยตาที่เราเจอเหตุการณ์ที่เราไม่ต้องการเลยเนี่ย ให้คุณขอบคุณแล้วพลิกขึ้นมา มันเกิดมาเพื่อสำหรับคุณเลยนะ คุณขอบคุณปุ๊บ แล้วคุณเห็นค่าของเหตุการณ์นั้นว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนั้นบ้าง ขอบคุณเรื่องนั้นเลย มันจะพลิกจิตใจของคุณให้สูงมากขึ้นทำไงก็ได้ให้คุณเห็นด้านดีของเหตุการณ์ที่มันไม่ดีเกิดขึ้น อย่างเช่นขอบคุณนะ ที่ทำให้ฉันเก่งขึ้น เห็นไหมคะว่าหญิงได้ประโยชน์จากเรื่องที่หญิงไม่ชอบ แต่คุณรู้ไหมคะว่าทุกครั้งที่หญิงขอบคุณน่ะ หญิงรู้สึกซาบซึ้งในสิ่งที่หญิงได้ หญิงรู้สึกซาบซึ้งว่าโอเค หญิงเก่งขึ้นจากเหตุการณ์นี้ถึงแม้ว่าหญิงจะไม่ได้อยากให้มันเกิด กฎแรงดึงดูดเขาจะไม่ส่งเหตุการณ์ไม่ดีมาเลย เขาจะส่งเหตุการณ์ที่ดีมาเพราะหญิงเห็นคุณค่า และหญิงรู้สึกมีความสุข และหญิงรู้สึกว่าหญิงได้รับสิ่งที่ดี แต่จิตใต้สำนึกมันจะทำงานและส่งสารไปให้จักรวาลก็ต่อเมื่อ จิตสำนึกของคุณนะคะ ส่งเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เชื่อว่าเป็นความจริง ให้กับจิตใต้สำนึก ดังนั้นเนี่ยความคิดของเราเนี่ยมันจะส่งให้กับจิตสำนึก ถ้าจิตสำนึกของคุณเชื่อว่าเป็นความจริงเมื่อไหร่ มันจะส่งความจริงนั้นลงไปจิตใต้สำนึก และจิตใต้สำนึกจะสื่อสารกับจักรวาลนะคะ และส่งความต้องการนั้นไปให้คุณในโลกของความเป็นจริง เป็นกฎธรรมชาติที่มีอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้วิธีการใช้หรือไม่รู้วิธีการใช้ มันก็เกิดกับคุณ มันเกิดกับเราทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งเวลาที่เราเจอเหตุการณ์ที่เราไม่ชอบใจ เจอเหตุการณ์ที่ทำให้เราร้องไห้ เจอเหตุการณ์ที่เราไม่ได้ต้องการให้มันเกิดแต่มันเกิดกับเราสิ่งที่ควรจะทำเลยนะคะ ก็คือขอบคุณและพลิกมันขึ้นมาค่ะ ให้เห็นด้านดีของเหตุการณ์นั้นให้ได้ แล้วคุณก็ขอบคุณมันที่ทำให้คุณเก่งขึ้น ขอบคุณที่ทำให้คุณมีภูมิคุ้มกันมากขึ้น ขอบคุณที่ทำให้คุณฉลาดมากขึ้น ขอบคุณที่ให้คุณรู้สึกว่า คุณโคตรยอดเยี่ยมเลย คุณเจ๋งมากเลยที่ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้นะพลิกเหตุการณ์พวกนี้ทำให้คุณเห็นด้านดีของเหตุการณ์ที่มันไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณให้ได้คำขอบคุณเนี่ยมาทำให้คุณได้เจอแต่เรื่องที่ดีนะคะ มันจะพลิกเหตุการณ์ทุกๆอย่างที่มันไม่ดีให้มันเป็นเรื่องที่ดีทุกครั้งที่จิตวิญญาณที่มันสูงขึ้นคุณก็จะได้เจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นเหตุการณ์ต่างๆเหตุการณ์ดีๆต่างๆ ที่เข้ามาหาคุณในอนาคตอย่างมหาศาลเลย ก็ลองทำดูนะคะ ถ้าเจอเหตุการณ์อะไร ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป และถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบในสิ่งนั้น แล้วคุณลองขอบคุณเหมือนที่หญิงบอกเมื่อสักครู่นี้ และเห็นด้านดีของมัน ความรู้สึกคุณจะเปลี่ยนทันทีนะคะ จิตคุณจะยกสูงขึ้น รู้ไว้เลยว่าอนาคตคุณกำลังจะได้รับเหตุการณ์ดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะหญิงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน แล้วก็หญิงอยากเห็นคนไทยสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็มีความสุขค่ะ